โอเคต้องกลับวันนี้ไม่ชมพันอยู่ผมนะฮะเอาเลยครเบดังนั้นเราเ้ามาเล่นเก็บเกมที่ชื่อว่าเดสทูเหมือนเดิมนะครับงอดเลย์กันยิ่งเหรอโอเคอืมเอ้ยซื้อของแป๊บซื้ออะไรดีซื้อนี่ดีกว่าแต่เก็บตังค์ซื้อนี่ดีกว่าหรือว่าซื้อนี่ก่อนซื้อนี่แหละเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อนี่

เดเาโอเคก็ต้องเลี้ยแหละเต็มมากเลยทำเลยเก่งใจจุดเกาะกูหน่อยดิสุดก็ปืนจะยิงไม่เท่าเลยยวทำให้ตายตึ U ออปารีปานสอือตร๊บพวกมันลำบากอยู่ตอนีเกตก่อนแล้วอยตื๊บหลอกเกตอะไ e เนี้เหรอ จับเสร็จไม่ได้หรอเลือดบุลี่แล้วต้อไงอ่ะยิงยิงแบบจอดหน้าบุล้วโอเคเมื่อกี้มันเ,เข้อสิดท,ท้าทงเทคนิคเลยมนะอ่ะเปน ก็หรือว่าเราลองเดินเข้าไปฟันแล้วก็หลบตะบอยพุกแม่งเอาปืนของมาเล่นเสียงเลยอืออือ <laughs> beggar, yeah. I I you could die with that. Die that pop. You're not putting me down, boss. You're not putting me down. Seriously? I don't know what you're after, you masked freak. But you'll never get to me while I'm in this panic room. I'd like to test that theory. มึขึ้นมาหาเนี่อ๋อนี่เล่นต่อยเลยไหมต่อยต่อยโอ้โหแม่งเกียนได้ใจจริงๆ ตกมาในท่อที่เดิมแม่งกะเหมือนพูดเหมือนกะไว้เลยนะกะกะระยะไว้เลยโอเคเอาแล้วทางนี้เช่ปะโอเคเปลี่ยนนะเอออะไระเนต้องบินไป นี่มันเกมหาเลยถก้ม,กมันให้เราเล่นอะไรอย่างนี้วะเนี่ยมื่นเจ็ดแสนแสแไอ้ัหน่งหม่อมัอนยังไม, <laughs> ม,ม่ตาย,ตาย,ยนะ ต้องพากันทั้งหมดนะฮะมึงเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยกูได้เล่นเรตพูลอยู่วะเนี่ยมีไฟด้วยไอ้สัส Hello? Peter, hey, I was just running around my game, and <laughs> all of a sudden I noticed that uh, some shit was fucked up. What's up with that? <laughs> I warned you about the budget deadpool. You literally blew all the money. Budget? What the hell, man? Yeah, you do realize that all games have budget? <laughs> Peter, sweetheart, oh, Bobola, let me remind you that my website got 15 million hits um... the weekend we announced. One million one.

เดียวจอดไปไง่าไปไง่ายมัน,นต,ววต้องลงอีกเลยครับยิงหัวยิงหัวยิงหัวมันมันมีลูกกระสุนปืนนี้เก็บไว้นะปนนี้น่าจะแรงสุดแล้วมั้งเนะี่ยไม่รีบปืน Nhìn đúng nha, vẫn có phụ đồ máy Tên kênh kìa mình kẹp giống như à là... oh. Bùm, <laughs> ê, ê, ê. ยมทกระสุนหมดไลท์ดีไใหญ่เลยนะไ้ทีดีไที่อะไรวะเนี่ยไปเหอะาไล์ดีครับ Like ว่าแล้วมาทางนี้ต้องมีอะไรโอเคไปทาทางนี้แหละทางนี้ถูกแล้วถูกแล้วที่ไหนล่ะโอ้โ oh. ห nữa ừ, này hoặc oh, hằng nó oh, phải hằng đường nó mẹ hằng, này. hằng này đơn vị hằng này họ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp ยีงยิียเนี่ยลบได้เลยหัวแรงวะ่ะอูอูอูอย่างเดียวครับนี่แค่นี้ก็จบโอเคเงินทั้งนั้คคคน,นครับเงินทั้งนั้นไปดีกว่าเออคุณลืม ว่ามันจะต้องอะไรวะเนี่ยมันจะต้องกดสกิลนี้สามไปลืมเบย์ลืมเบย์ฟันฟันละทิ้งฮ้อโอ้โหแม่กเต็มหน้ากูเลยมมแม่งอย่างกับททนานโดฟันมันจะกันหา อะไรหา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 นะฮะหนักเยวะจบอันอยู่นั่นแหละการทาไงวะอูฟานไม่เข้ามไม่รู้เหรอ <laughs> You've been working out? You're pecs. I mean, You're I dig there, Your chesties look unbelievable. That's <laughs> <laughs> my trick. I can help you get off that villain D list and kill this pansy. Okay, she man, we'll talk about your D-list pecs later. Come on, let's get him! I am so taking this gun home! Get in there, you idiot.

ดูของซีกามีอะไรเสรือห้าหมื่นมคือคอรอสนีมันรเวฟพูอัปเกรดเราไปดูอัปเกรดอัปเกรดลูกกระสุนมีวะ อะไรวัเน,นี้ยกดแฟแล้วสาม my turn อมเ t กไส้เลยว่ะเบรลากไลก่จริงนะสี่โอ้โ